สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อนะครับ iPhone รุ่นใดที่มีโปรมีราคาที่น่าสนใจนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาแล้วก็สรุปโปรโมชั่นให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อ iPhone แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone สอง รุ่นนะครับ ที่ผมจะนำมาสรุปให้ได้ดูกัน ก็คือจะเป็น iPhone 14 Plus แล้วก็ iPhone 14 นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้เหมือนกันทุกอย่างต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 14 Plus มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เท่ากันกับทางด้าน iPhone สิบสี่ Pro Max สำหรับขนาดหน้าจอของเขา ส่วน iPhone 14 นะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เท่ากันกับ iPhone สิบสาม แล้วก็ iPhone สิบห้า นะครับ นี่เป็นความแตกต่างสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ก็คือต่างกันในเรื่องของขนาด คลิปวันนี้เดี๋ยวผมสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นมาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ เป็นราคาใหม่สำหรับเดือนมิถุนายน มาดูกันว่า iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ถ้าเราจะซื้อซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ มีราคาจากหลายร้านมาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 ซึ่งร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านจากทางด้าน Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ราคานี้ยังมีส่วนลดเพิ่มให้อีกด้วยนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลย วิธีการจ่ายเงินสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคารนะครับ รวมถึงการผ่อนชำระเราก็เลือกได้นะครับ ถ้าเราอยากจะผ่อนในขั้นตอนการจ่ายเงินนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะผ่อนแบบไหนผ่อนกี่เดือนนะครับสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ หก สี ซึ่งก็จะมีเฉพาะความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ส่วน iPhone 14 Plus นะครับ ก็ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงเหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่ มื่นแปดพันหกร้อย บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สำหรับสีมีให้เลือก หก สี ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนกันได้ภายใน สามสิบ วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus เป็นราคาเดือนใหม่เดือนมิถุนายนนะครับ จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ iPhone 14 กันก่อน ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น หรือว่า Studio เจ็ด นะครับ iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ตอนนี้มีเหลือเฉพาะความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วน iPhone 14 Plus นะครับ ก็ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ มาดูกันว่า iPhone 14 ล่าสุดนะครับ ในเดือนมิถุนายนสำหรับการซื้อพร้อมโปรนั้น ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 14 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดต่างๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราสั่งออนไลน์ก็ลดให้อีก หนึ่งพัน นะครับ มีโค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็น ราคาจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ยังมีในส่วนของ True Point นะครับ คนที่มี True Point เยอะก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีกด้วย อาจจะลดได้ถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือก สาม สีนะครับ ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ ถ้าเป็นโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่น นะครับ ทั้ง สาม โปร ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่น ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท ทั้ง สาม โปรมีสัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ด พันห้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ส่วน iPhone 14 Plus นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย มีส่วนลดให้ หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดของโปรแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดร้อย เมื่อท่านเป็นลูกค้าของ True นะครับแล้วก็มีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสามร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดร้อย นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสามร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองหมื่นแปดร้อย นะครับย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับนี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus จากทางด้านค่าย True นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย เอ ไอ เอส iPhone 14 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย สำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย รวมถึงยังใช้ เอ ไอ เอส Point นะครับลดเพิ่มได้อีกด้วย มีให้เลือกทั้งหมด สาม ความจุนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี ส่วน iPhone 14 Plus ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นแปดร้อย เปิดเบอร์ใหม่นะครับถ้าย้ายค่ายก็ลด หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย มีให้เลือก สาม ความจุนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี วิธีการสั่งซื้อเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส นะครับแต่ว่าถ้าสั่งออนไลน์ไม่เป็นสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปร ซึ่งก็จะเป็นของค่าย ดี แท็ก นะครับ iPhone 14 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ ส่วนคนที่ย้ายค่ายก็ลดให้ หนึ่งพันห้าร้อย ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่น นะครับ ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือน ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดสัญญานะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดเหลือเพียง สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคานี้เป็นเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญา ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับสำหรับลูกค้า ดี แท็ก แบบรายเดือนที่มีอายุการใช้งาน หก เดือนขึ้นไปนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ส่วน iPhone 14 Plus นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นแปดร้อย นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสามร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่น มื่นห้าพันสี่ร้อย ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็น iPhone 14 หรือว่า สิบสี่ Plus จาก ดี แท็ก นะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 แล้วก็ สิบสี่ Plus เป็นราคาสำหรับช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ